มื้อนี้ยายจอก มานา พะนะ พะนะ เอิ้นขวัญออกไปนะ ข่อยมานา ข่อยมาส่องเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง มันบ่ออกแต่ง่ายปานนั้นดอกอยู่นาข่อย มาส่องเบิ่งหน่อไม้ เห็นแต่หน้าเจ้าของเบิ่งนี่ นาข่อยพี่น้อง หกบ่ <laughs> นาบ่มีคนดูแล <laughs> เบิ่งจ้ะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ สิมาเบิ่งก็มาเบิ่งซื่อๆ ต้นแต้เด้อพี่น้อง เนี่ย หน่อไม้ไผ่หวก หน่อไม้ไผ่หวกจ้ะ คันฝนบ่ตกแฮงๆ อีหลีบ่ได้กินเด้อพี่น้อง หน่อไม้นาข่อย เพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่สมัยใดล่ะ ตั้งแต่ข่อยน้อยๆ อยู่พุ้น 50 60 ปีแล้วล่ะ ก่อนข่อยเกิดพุ้นละมั้ง ก็อีพ่ออีแม่ปลูกไว้ หน่อไม้ไผ่ ไม้ไผ่หวกจ้ะ หน่อไผ่หวก ไผ่เลี้ยงก็มี โอ้ย มันบ่ได้เป็นหน่อดอก มันบ่ออกหน่อ <laughs> นี่แหละจ้า ปลูกนำมัน แต่ก่อนมันเป็นคูสา ซุมื้อนี้มันก็เป็นคูสาคือเก่าแหละ โอ้ย แค่นี้ปีนี้บ่ค่อยหกปานใดเว้ย ทุกปีเด้อเว้ย บ่กล้าย่างดอกจ้า มันหก แต่ก่อนเขางามงามเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งนะ พามาเป็นหมู่กันนะ นี่นะจ้า มันจะปลูกไว้เป็นทิวเป็นแถวสิละ เป็นทิวเป็นแถวเป็นแนว น้ำนั่นก็ได้สับกินอยู่ โอ้ย มันทันได้ออกดอกพี่น้อง ทำไมอะ <laughs> อันนี้ก็เป็นสาจ้า สาก็บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้งคัก แล้งค่ะ แล้งมาก คุณละไม้ทั้งคุณเป็นป่ายูคาจ้า ป่ายูคาเนี่ยบ่ได้เกิดเองเด้อพี่น้อง ข่อยเอามาปลูกแต่สมัยข่อยเป็นแม่ลูกอ่อนพุ้น ข่อยเอามาปลูกไว้สมัยข่อยเป็นแม่ลูกอ่อน แต่ได้ขายอยู่เด้ ป่ายูคานะ เบิ่งจ้า มันทันได้มีหน่อดอก มันไปใส่ละคนสิพาข่อยไป <laughs> เบิ่งหน่อไม้ <laughs> ข่อยบ่มาผู้เดียวเด้อ <laughs> ข่อยย้าน มันหกเป็นตาย้านบ่พวกเจ้าว่า นี่หน่อไม้ไผ่หวก บ่เป็นหน่อดอกจ้า หน่อไม้ไผ่หวกอะ ต้องอันนี้หลายๆ พู้นลงไปข้างล่างพุ้นเป็นนาจ้า พันปี ต้นจิกพันปีพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว เรามาเบิ่งแล้ว เราว่าบ่มีตินะ
เออ แล้วว่าสิสับไปให้พวกเจ้าหั่นล่ะ เออ
ข่อยให้น้องพาข่อยมาได้อพี่น้อง ข่อยบ่กล้ามาผู้เดียวดอก ขนาดมาเจ้าของข่อยก็ยังย้านอยู่ มันคือข่อยเลยย้าน ป๊าด นางดอกเห็ดตะปูตินะ
แม่นบ่ เห็ดตะปูไง บ่ กะลาบักพร้าว
บ่หาตำมือมันดอก โอ้ย อันนี้นะ อีแม่ป้าเด้อพี่น้องเนี่ย อันนี้มันข้าวกล้าข้าวลืมผัวบ่เนี่ยลุง
ใส่
ปีนี้ก็จะเป็นแปลนๆ บักข้อก็เป็นหน่วยเลย บักข้อจ้า อันบักข้อต้นนี้เป็นหน่วยมันผลดี
เจ้าก็ได้ใส่กางเกงอัน
เอ้ย จะได้กินบ่ลุงเขาอ่ะ เอาไปดำสิได้ เขาลืมผัวติ
บ่
แม่นบ่ อ้าว ลุงเราโลกาแล้ว เราไปดำที่ไหน โอ้ย ขนาดใส่หูฟังยังหูยังบ่ได้ยินเลย ลูกหลาย เออ สิได้กินบ่ได้เขา มาจ้า พารีวิวนาพันไร่ คันว่า 100 ไร่ก็ว่ามันน้อยโพด
แม่นนาเราหมดเลยเนี่ย บ่แม่นคนธรรมดา สาวพอลล่า นาพันไร่
แม่นหมดแล้วเนี่ย
แม่นหมดเนี่ย ของเราหมดเด้อเบิ่งเนี่ย แม่นหมด พู้นละขึ้นไปพุ้น 500 เมตรยาวขึ้นไปพุ้น
มันบ่มีเขางามงามเลยพี่น้อง โอ้ย สิได้กินมานอนพอกู สิได้กินมาแต่เขา
งัวผู้ใดพุ้นล่ะ
สิไล่แท้
มันบ่มีเขาสิอยู่พุ้นน่ะ ก็มีงัว